คุณแม่ไปกดได้ลงน้อง
ไปน้องหมาม่าจะพาเข้าไปแล้วลูกมา
กดได้ลงน้อง
นุ้ยกุ๊กไก่ไก่แจ้
ตามบุกคุ มีกุ๊กไก่แล้ว
ไก่ต๊อก มา <laughs> โอ้จะจับมือมามา ทานข้าวเย็นกันนะคะ ว้าไปกับคุณพ่อลูก กับป้าป้านะ เชว่าระวังตกนะ พาเชว่ามาเที่ยวค่ะทานข้าวยามเย็นบรรยากาศดีมากเลย อ่าเดินลงไปเลยลูก
นี่น้องบานี่
ครับแต่ว่าระวังนะคะดูทางด้วยค่ะ อย่าตกน้ำเอานะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยามเย็น อาเชว่ารอหมามีด้วยค่ะโอเค เก่งมากๆค่ะ ค่อยๆลงค่ะลูก โอเคกู๊ดบอยระวังหกล้มนะคะ
ระวังตกนะ
ค่ะ
น้องวิ่งเหมือนกัน
น้องวิ่งเหมือนกันคลามดาวนะลูกนะระวังนะลูก
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวมามิจะพาขึ้นสะพาน ตรงนี้ก่อนว่ามีต้นกล้วยด้วยเชว่านี่ ต้นกล้วย นี่เชว่าขึ้นบันไดกันเถอะค่ะ
กินข้าวไหน
อะไรนะคะ เชว่าจะเล่นชิงช้าเหรอคะ
ว่าเล่นกินข้าว
จะเล่นชิงช้าอ่ะเดี๋ยวมาไม่เอาขึ้นหรอกอ๋อ
ไปเล่นตอนน้ำยา
ไปเล่นสนามหญ้าเดี๋ยวพาไปเล่นค่ะ อ่ะเชว่าเก่งชิงช้าหน่อยดู
นี่ว่าเล่นตอนน้ำยา
โอเคไปเล่นตรงไหน
ไปเล่นตรงนี้
ไหนตรงนั้นเหรอ ถ้า
ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวพาลงนะ ขึ้นเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาม่านับให้อ่ะ
อันนี้ไอ
หมาโยกเยก
มาอยู่เย่
หมาโยกเยก
มา มาอยู่เย่
ว้าวพี่ยักษ์
ที่ดักตาตกบนเดือน
เออระวังพิษยักษ์จะตกนะลูก มีตะปูด้วยค่อยๆเดินนะคะ
มีมีมามีมาพิดา
หืมมีอะไรนะ
มีมาพิดา
อ๋อ
มียักษ์
มียักษ์
มี มี จิ้นดง
<laughs> ค่อยๆเดินนะคะ
หนู หนูจิ้นยักษ์
น้องเล่นยักษ์น้องขี่พี่ยักษ์
ดงตาหนู
น้องชาหนูโอเคเก่งมากเลย
มีกระปุกเจียงดา
อืมอันนี้ขายักษ์
ลงให้หน่อย
อะไรนะลูก
ลงให้หน่อย
ลงให้หน่อยอ๋อ
ลง ลง
จะลงหรือจะเดินต่อ
หานะ หา หาขานะ
อืม
แถวน้ำไม้ลง
อืม อ่ะเดี๋ยวมาม่าพา
มีโก
อืม อ่ะป้ากินต้มไก่เลย เดี๋ยวรอปลานิ่งนะคะสนุกไหม น้องเห็นเขาทำแล้วนะปล่อยเรือให้พี่เล่นเหรอ อืม เก่งมากๆเลย พี่พายเรือ อืม
แครอท
กินแครอท
เดี๋ยวได้นะ ตรงนี้หรอก นี่นี่นี่แครอท <coughs> แครอท แครอทข้าวโพด
หมาม่วง
บรอกโคลี
หมาม่วง
ถั่ว
แกงที่ถูกคือ
หมาม่วง
นะที่ถูกคือข้าว
ผักบุ้ง
อืมมากินต้มไก่บ้านปานึ่งแจ่วนะคะ
ว่าง
อืม
อ๋อจะนั่งกับคุณพ่อ
อืมกินอะไรกินข้าว
เอาอะไรลูก เอาไอศครีมเหรอเอาเค้กไหมเอาเค้กไหม หรือว่าจะเอาเค้กคะเอาอะไรคะ เอาไหมเอาครัวซองไหม เอาบราวนี่ไหม
เอามานี่
อ่า หรือว่านี่เอานี้ไหมนี่สวยดีนี่เค้กบลูเบอร์รี่เนาะ เอาเค้กบลูเบอร์รี่เนาะมาเอาให้นะ อ่าบอกพี่สิ เค้กบลูเบอร์รี่อ่ะตักกินเลยเหรอ
ที่บูบู
เค้กบลูเบอร์รี่
ที่บูบูที่สีแดง
สีม่วงลูกม่วงด้วยสีแดงด้วยตักกินเลยค่ะ อืมกินได้ต้องแปรงฟัน
กิน กินว่าได้เป็นเป็นผุ
มันไม่ผุหรอกก็ไม่กินเยอะไงคะ